อาบีหลานย่าน่ะโชคดีมาก ที่ได้พบผู้หญิงดีๆอย่างหนูปราเกียร์คนที่อดทนเข้าใจยอมรับ และปรับเข้าหาหลานได้
อาบี ฉันรู้คุณกำลังยุ่งอะแต่เรื่องที่จะคุยด้วยมันสำคัญมากเลยนะรู้ไหม เออ ฟังนะ
อืม
โอเคพ่อแม่ฉันโทรมาบอกว่ากำลังไปคุยกับแม่ของปราเกียร์เรื่องที่เราจะแต่งงานกันยังไงล่ะดีจริงๆเลยนะ
ความรักคืออะไร
พูดอะไรของคุณนะ
ความรักเนี่ย มันคืออะไรกันแน่
เออ โอเค อืม ความรัก ก็คือสิ่งที่อยู่ในตัวเรายังไงล่ะและเราก็ต่างมีให้กันและกันไงล่ะ
การกอดมันเกิดขึ้นเพราะความรักและมันมีความหมายถึงการไม่พรากจากกันอีกเนี่ยนะ ฉันคิดแบบนั้น
อืมอืม
อืม
อืม
นะ อืม อาบี
อืมกอดอีกกอด
อาบี อาบี
อ๋อฮะ
ฉันรู้ว่าคุณรักฉันมากและฉันก็รักคุณเช่นกันเลยนะ แต่นี่มันไม่ใช่เวลาที่เหมาะที่ควร เฮ้ย โอเค ฉันขอคุยกับพ่อกับแม่ก่อนสรุปเรื่องงานจัดงานแต่งของเราก่อนนะคะ
งานใครนะ
ก็งานเรายังไงล่ะอาบีก็ฉันบอกว่าพ่อกับแม่จะมานะอาบีโทรคุยกับพวกท่านสักทีได้ไหม
ธนุอย่าเพิ่งอยู่กับผมตอนนี้นะผมไม่มีอารมณ์
แล้วเมื่อไหร่เราถึงจะมีคุณเรื่องแต่งงานทีไรคุณเป็นต้องผัดผ่อนออกไปทุกทีเลย
เดี๋ยวผมคุยแน่แต่ว่าตอนนี้ผมเครียด
อาบีฉันไม่แคร์ คุณต้องคุยกับพวกท่านและให้คำตอบสุดท้ายให้ได้ภายในวันนี้เท่านั้น
ตอนนี้เลย
ใช่ ภายในวันนี้เท่านั้น
ก็ได้
ฮะ
งั้นออกไป ออกไปเลย ไปสิ
ฮะ ว่าไงนะ
ถ้าคุณไม่แคร์ผมผมก็ไม่แคร์คุณเช่นกัน ออกไป
อาบีคุณพูดแบบนี้กับฉันไม่ได้นะฉันไม่ใช่ปราเกียรจะได้เชื่อฟังทุกคำที่คุณพูดนะฉันคือธนุ
ฟังนะธนุผมไม่ได้อยากจะต่อปากต่อคำ แต่จะให้ดีคุณควรจะออกไปจากบ้านหลังนี้อย่างเงียบๆก่อนที่ผม
โอเคโอเคเออฉันขอโทษนะฉันพูดด้วยอารมณ์อะใครว่าฉันจะไม่แคร์ล่ะ ฉันแคร์นะช่วยเห็นใจกันบ้างเถอะพ่อแม่ก็กดดันฉันมาเหมือนกัน
คือตอนนี้ ผมไม่มีใจแม้แต่จะทำความเข้าใจ
อาบีแค่คุยกับพ่อฉันแล้วทุกอย่างก็จะจบ
ผมบอกให้ออกไปไง
อาบีขอแค่คุยกับพ่อฉันก่อน
ก็ได
เออ้ ฉัน happy จริงๆเลยนะบอกไม่ถูกเลยว่า happy แค่ไหนขอบคุณนะ พี่ดี หนูปลาเกียร์ล่ะไหนเขาว่าจะทำมื้อเย็นสุดพิเศษให้เรายังไงล่ะ
ปราเกียร์ หนูปราเกียร์จ้า
อืม พี่ดี เห็นอย่างฉันเห็นหรือเปล่าคะ
เขาร้องไห้ทำไมนะ
มันต้องเป็นน้ำตา เออเออ น้ำตาแห่งความตื้นตันแน่ๆน่าสงสารซะไม่มีจริงไหมคะพี่ดี
เธอนี่เหลือเกินจริงๆ
<laughs>
อยากจะหัวเราะเยาะเหรอ เอาสิ หัวเราะเลย ไม่มีอะไรต่างไปหรอก ไม่ว่าเธอจะยิ้มหรือร้องไห้ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกดี เวลาที่ ฉันเห็นเธอมีน้ำตาหรอกนะ นั่นไม่ได้แปลว่ารัก ผู้รับกับคุณย่าเนี่ย พยายามทำให้เราสับสนด้วยแนวคิดพวกเขาแต่ฉันไม่สับสนอีกแล้วจะไม่สับสนอีกเพราะฉันรู้ฉันเข้าใจความรู้สึกตัวเอง ฉันได้ยินหัวใจตัวเองแล้ว ฉัน ฉันไม่ได้รักเธอ ฉันไม่ได้รักเธอจริงๆ